สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi-Sci วิทยาศาสตร์ยุคใหม่ เรียนรู้ง่าย ใกล้ตัว พบกันทุกวันเวลาดีๆ แบบนี้กับดร Science ผู้ที่จะมาไขแคะแกะเกา ทุกปัญหาวิทยาศาสตร์ให้กับทุกๆท่าน เอะว่าแต่วันนี้มีใครส่งปัญหาเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวดรขอเช็คอีเมลหน่อยละกันนะคะ
เอะอะอะไรก็ซื้อ ฉันไม่เห็นว่าของที่ฉันซื้อให้ท่านปีไหนจะทำให้รู้สึกถึงความมีกึ๋นเลยสักนิด ฉันอยากจะได้ของขวัญที่เกิดจากความรู้ในบทเรียนสักหน่อย เธอพอจะมีไอเดียไหมล่ะ
โอ้ ฉันนึกออกแล้ว เราส่งอีเมลไปหาดรไซอันกันดีกว่า
อ่ะ นี่ไง อ๋อ วาวากับมาเล อยากจะทำของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่ ซึ่งเป็นของขวัญที่เกิดจากความรู้ในบทเรียน อ่ะ มีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
ช่วงวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์
อุปกรณ์สำหรับทำการทดลองเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับแม่ของวาวามีดังนี้ค่ะ โหลแก้วรูปทรงต่างๆตามแต่ชอบนะคะ น้ำผึ้ง กลีเซอรีนผสมสีเขียว น้ำยาล้างจานผสมสีส้ม น้ำเปล่า น้ำมันพืช และสุดท้าย แอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ดร.จะขอใช้หลอดทดลองนะคะ เป็นการสาธิตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเทน้ำผึ้งลงไปค่ะ ตามด้วยกลีเซอรีนค่ะ ซึ่งกลีเซอรีนนี้นะคะ ผสมสีเขียวค่ะ ซึ่งเป็นสีผสมอาหารชนิดผงนะคะ ถ้าน้องๆชอบสีอื่นสามารถผสมสีอื่นได้ตามชอบใจค่ะ ของเหลว2ชนิดนี้แยกตัวออกเป็น2ชั้นแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ น้องๆจะต้องค่อยๆเทค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเทแรงเกินไปอาจจะทำให้เกิดฟองอากาศได้และของเหลวชนิดที่5นะคะ ที่เราจะเทลงไปคือน้ำมันพืชค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันพืชลอยตัวอยู่บนน้ำเปล่าค่ะ สุดท้ายนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ นี่ไงคะมหัศจรรย์ของเหลว น้องๆเห็นอย่างนี้แล้วคงแยกได้แล้วใช่ไหมคะว่าของเหลวชนิดใดมีความหนาแน่นมากน้อยเรียงตามลำดับกันค่ะ น้องๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าหากเรามีสารไม่ครบทั้ง6ชนิดนี้แล้วมันจะยังแยกตัวเรียงตัวกันเป็นชั้นอยู่หรือเปล่า สมมุตินะคะ ถ้าเราไม่มีกลีเซอรีน แล้วก็ไม่มีน้ำเปล่า สารที่เหลือนี้จะยังเรียงตัวกันเป็นชั้นอยู่หรือเปล่า เรามาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เราเหลืออยู่นะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสารที่เหลืออยู่ก็ยังแยกตัวกันเป็นชั้นๆอยู่ เนื่องจากมีความหนาแน่นมากและน้อยตามลำดับเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะน้องๆ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย การทดลองนี้น่าจะทำให้น้องๆได้เห็นว่า วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงทฤษฎีที่ต้องจดจำ แต่เราสามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของความหนาแน่นของของเหลว มาประยุกต์ใช้กับสารที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ให้กลายเป็นของขวัญ หรือของตกแต่งที่สวยงามตามใจชอบได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นของเหลวมหัศจรรย์หลายชั้นนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่ารู้แล้วค่ะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ไม่ต้องตกใจไปค่ะ วันนี้ดร.ไซอันมีวิธีที่จะทำให้แอปเปิลของเรามีสีที่น่ากินเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูสาเหตุกันก่อนนะคะ ว่าทำไมแอปเปิลของเราที่ปอกเปลือกทิ้งไว้จึงกลายเป็นสีคล้ำ เพราะในแอปเปิลนะคะมีสารชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อสัมผัสกับอากาศแล้วจะทำให้เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนทำให้แอปเปิลของเรามีสีคล้ำค่ะ ถ้าเรานะคะอยากให้แอปเปิลของเรามีสีสันที่น่ากินเหมือนเดิม เราจะต้องทำให้แอปเปิลของเราทำปฏิกิริยากับออกซิเจนให้น้อยที่สุด หรือช้าที่สุดค่ะ วิธีก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่เรานะคะ บีบมะนาวค่ะ ลงบนแอปเปิลที่เราปอกเปลือกไว้ ในน้ำมะนาวนะคะมีกรดแอสคอร์บิก ซึ่งมีส่วนช่วยทำให้ชะลอการเกิดปฏิกิริยาค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแอปเปิลมีสีที่น่ากินเหมือนเดิม และรสชาติก็ยังดีอีกด้วยค่ะ
สาระน่ารู้
ความหนาแน่นเป็นการวัดมวลต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร และการที่น้ำแบ่งชั้นกันนั้น ก็เพราะมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน สารจึงแยกตัวออกจากกันเป็นชั้นๆ อย่างที่น้องๆเห็นในการทดลองยังไงล่ะ ผิวของแอปเปิลมีสารที่เรียกว่าฟีนอลทำหน้าที่ป้องกันภัยให้กับเนื้อแอปเปิล เมื่อเราปอกเปลือกแอปเปิลทิ้งไว้ ออกซิเจนในอากาศจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับฟีนอลจนเปลี่ยนสีเนื้อของแอปเปิลให้กลายเป็นสีน้ำตาลคล้ำ ดูไม่น่ารับประทาน
ช่วง วิทยาศาสตร์แบบไทยๆ
เจ้าค่ะ
สวยใช่ไหมแม่ช้อยพี่ทำเองแหละ
ว้ายแม่เจ้าพระคุณรุนช่องจริงเหรอคะอีฉันก็อยากทำเป็นมั่งจังคุณพี่ช่วยสอนอีฉันหน่อยได้ไหมเจ้าค่ะ
ได้เลยช้อยเอ๋ยวัตถุดิบก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานี่เองตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะสอนนี่อย่างไรเล่าวัตถุดิบของเราสิ่งที่พี่จะสอนช้อยก็คือการสกัดสีจากธรรมชาติก็เหมือนสีสังเคราะห์ของฝรั่งเขานั่นแหละ ชีวิตเราถูกล้อมรอบด้วยธรรมชาติและนี่ก็คือดอกอัญชัน ใบเตยและขมิ้น
เจ้าค่ะ
สีที่พี่จะทำให้ช้อยดูก็คือสีม่วงจากดอกอัญชันนี่ไงล่ะ หยิบครกให้พี่ทีสิ
นี่เจ้าค่ะ
แรกสุดก็หยิบอัญชันพอประมาณใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียด อ่ะไหนลองตำสิ
เจ้าค่ะ โอ้ยคุณพี่ตีฉันทำไมเจ้าคะ
ตำแบบเนี้ยไม่สมกับเป็นกุลสตรีเอาซะเลยมันต้องตำแบบนี้ พอตำจนละเอียดแล้วเราก็ตักดอกอัญชันใส่ลงไป ใน แม่ช้อยเห็นถ้วยน้ำพี่ไหม
อ๋อเห็นค่ะนี่ไงเจ้าคะแหมคุณพี่แก่แล้วก็ลืมไปได้
พอตำจนได้ที่แล้วเราก็จะตักดอกอัญชันลงไปในน้ำ แล้วก็ใช้มือของเจ้าขยำให้สีของน้ำดอกอัญชันกลายเป็นสีม่วง
พอหรือยังเจ้าคะ
ขยำอีกสิ
ได้หรือยังเจ้าคะ
อ่ะได้ละ จะเห็นว่าสีของน้ำกลายเป็นสีม่วงแล้ว เราก็จะเทน้ำลงไปในผ้าขาวบาง
คุณพี่เจ้าคะแล้วอย่างนี้สีอื่นก็ทำวิธีเดียวกันใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วจ้ะช้อย ลองทำดูจะได้หลายสีเลยทีเดียว อย่างเช่นสีเหลืองจากขมิ้น สีเขียวจากใบเตย สีแดงจากดอกกระเจี๊ยบ เห็นไหมเราว่าทำได้ง่ายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย
โอ้คุณพี่เก่งจังเลยเจ้าค่ะวันหลังสอนอีฉันอีกนะเจ้าคะ
ได้สิช้อย
สาระน่ารู้
การสกัดเป็นเทคนิคในการแยกสารอินทรีย์ออกจากสารผสม โดยใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสม
เห็นไหมล่ะคะน้องๆ วิทยาศาสตร์เป็นแค่เรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว